นี่เลย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย คล้ายคือไฟไหม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ຮຸນແຮງຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລິດຂອງແມງແຄງນີ້ຮຸນແຮງຂະໜາດເນາະ ມັນຖືກເນື້ອເຮົານີ້ນະ ມັນຄືໄຟໄໝ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນດຳແດງໆ ມາດໆເນາະ ຄ້າຍໆຄືໄຟໄໝ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນທີ່ກິນແມງແຄງເນາະ ຢູ່ແຖວໝູ່ບ້ານສາວແວວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວສາເຫດທີ່ລາວເປັນເນາະ ເປັນໂລກ ບໍ່ແມ່ນເປັນໂລກ ຫຼືເປັນອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວລາວກໍເສຍຊີວິດເນາະ. ສາເຫດທີ່ລາວເປັນຕອນແລກໆນະ ຄືລາວກິນແມງແຄງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນອັກເສບທາງໃນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນບໍ່ເຊົາ ມັນອັກເສບ ມັນເປື່ອຍບໍ່ ຫຼືມັນແບບວ່າເປັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ເປັນໄປເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ເຊົາຫັ້ນນະ ລາວເປັນຕອນນັ້ນນະ ຈັ່ງວ່າລາວກິນແມງແຄງເລີ່ມຕົ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລາວກະປົວບໍ່ເຊົາ ລາວກະເສຍຊີວິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຊິເປັນໂຕແມ່ໂຕໄຂ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຊິກົ້ນບໍ່ແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າກົ້ນແດງນີ້ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນໂຕຜູ້ເນາະ ຖ້າວ່າກົ້ນແດງນີ້ສຸດຍອດເລີຍ ຄວາມເຜັດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນໂຕແມ່ ເພິ່ນຊິມີໄຂ່ນຳໂຕແມ່ເນາະ ໂຕນີ້ແບບໂຕຜູ້ແບບເຜັດມາກ. ໂຕແມງແຄງ ຫຼືວ່າແມງອຽງຂ້າງແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບອກສາວແວວແດ່ວ່າພາສາກາງ ພາສາກຸງເທບເພິ່ນເອີ້ນແມງອີ່ຫຍັງ? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີໃນຍາມເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເຊົ້າໆມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນໄດ້ຫຍັງກິນເດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແວວໄດ້ອາຫານປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ສາວແວວໄດ້ອາຫານປ່າພີ່ນ້ອງ ແບບຫາຍາກໃນຊ່ວງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄ່ອນຂ້າງວ່າຫາຍາກເນາະ ມັນກຳລັງເລີ່ມມີພີ່ນ້ອງ ໃນລະດູຊ່ວງນີ້ກຳລັງຊິເລີ່ມເຂົ້າສູ່ລະດູເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຍັງຫາຍາກຢູ່. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມງແຄງພີ່ນ້ອງ ເຮີ້ຍ ດຽວເພິ່ນຊິໄປປະຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຖ້າວ່າຍ່ຽວເພິ່ນຖືກເນາະ ເພິ່ນຮ້ອງຍ່ຽວແມງແຄງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫຼືອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັນທີເລີຍ ແບບເຫັນຜົນທັນຕາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືພໍໄປກ້ານຍາມມື້ແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາຍາມກາງວັນນີ້ມັນກະຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງເປັນຊ່ວງກາງຄືນ ມັນກະຊິບໍ່ແຫ່ເນາະ ຫຼືວ່າມັນກະຊິບໍ່ແບບວ່າອັນນີ້ປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຍາມກາງຄືນມັນກະຊິດີກວ່າຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຢ້ານແຕ່ຢ່າງໜຶ່ງ ຍ່ຽວແມງແຄງຖືກຕາ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄືພໍ່ສາວແວວເພິ່ນໄປຫາມື້ຄືນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແມງແຄງຢ່າງມາຢ່າງຍາກລຳບາກແຮງ ແລ້ວກະແບບ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ทรมานสุดๆเลย แมงแคงจับอันนี้เพิ่นพี่น้อง จับหลังเพิ่นแล้วกะมันเหี่ยวนะ มันน้ำพิษแมงแคงเนี่ยพี่น้อง ถืกหลังเพิ่นหมาดดำเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็จักสิเอาหยังใส่พี่น้อง ถือว่าพิษแมงแคงมันก็รุนแฮงเติบหนึ่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือกินแบบว่ากินดิบๆเนาะ ความหมายคือบ่ทันได้คั่ว บ่ทันได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ แบบกินดิบๆสดๆนี่ เปียกสิว่าพี่น้องเอ้ย แช่น้ำเป็นชั่วโมงก็ยังบ่เซาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฤทธิ์เพิ่นนะ เพราะว่ามันอยู่ทางในเนาะ มันออกบ่หมดพี่น้อง สาวแววกินมื้อวานนี่เนาะ สาวแววกินมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย หย่ำเข้าไปบาดหนึ่ง ป๊าด พี่น้องเอ้ย ปากสาวแววนี่หมาดเฮาพี่ ฮอดอันลิ้น กกลิ้นเฮาหั้นนะพี่น้อง หมาดแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแววสิมาคั่วเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินดิบบ่ไหวแล้วพี่น้อง แม่นว่าบ่ไหว คือความหมายมันเผ็ดแฮงเนาะ เมื่อวานนี้ได้สี่ห้าโตแหละ พ่อเพิ่นไปหามาเนาะ ตอนแลงเมื่อวานซืนนี้แหละ เมื่อวานนี้เพิ่นเอามา ฮะ กำลังสิคั่ว แต่ว่าสิคั่วบ่เบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายคัก ย่านแต่แมงแคงเหี่ยวเพิ่นถืก โอ้โห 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 ฤดูนี่แหละ ฤดูแมงแคง แมงจักจั่น แต่ว่ากำลังเริ่มเข้าสู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้มีปานใด เพราะว่านี่ยังเป็นแม่เพิ่นอยู่ แต่ว่าลูกของเพิ่นนี่มันสิเป็นตัวขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนางหั้นนะ แม่นางนะ แซ่บนะ บ่เผ็ดแฮงพร้อม เผ็ดแฮงอยู่ แต่ว่ามันก็สิแซ่บ มันก็สิมันหั้นนะ ถือว่าสาวแววมักหลายพี่น้อง แซ่บ แมงแคงนี่ตำก็แซ่บ ก้อย คั่ว แจ่วเนาะ แซ่บเบิด แจ่วลวกกินกับผักนี่ก็ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย หอมหอม นี่สาวแววสิคั่วกินซะ แต่ว่ากินดิบแต่มันสิเผ็ดแฮง คั่วจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย สิแบ่งไปกิน แบ่งกินมื้อหน้านำ อ้าย บางตัวก็ไข่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวมันไข่นะ แต่มันจะบ่เผ็ดแฮง แล้วก็แซ่บๆ แต่ว่าราคาเพิ่นนี่แพงเด้พี่น้อง ราคาแมงแคงนี่ ช่วงนี้แบบมันอยู่ในแบบว่า ในยุคหายากพี่น้องเอ้ยเนาะ ในยุคที่ว่าค่อนข้างที่ว่าอึดนะพี่น้อง เป็นแมงแคงข้อ แมงแคงจิกเนาะ อันนี้เป็นแมงแคงข้อนะพี่น้อง นี่พี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อนเนาะ นี่เลย หอมขนาดพี่น้องเลยหอมหอมแบบกินนี่โอ้ยแสบปาก มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลยเนาะ พอสเวียเพิ่นไปหาก้านอาอยู่หน้าเพิ่นแหละพี่น้องสเวียสิขัวเอา แต่บ่ฮู้ว่าภาษากลางนี่เพิ่นเอิ้นแมงหยังเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานอาจจะเอิ้นคือกันนะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานอาจจะเอิ้นแมงแคงคือกันเนาะ ภาษาอีสานอาจจะเอิ้นแมงแคงคือกัน แต่ว่าภาษากลางสาวเวียบ่ฮู้แม่นเนาะพี่น้องแมงเอียงข้างแม่นบ่เนาะ อีกเอิ้นบ่ถูกอยู่ลาวคือกันเนาะบางพื้นที่เพิ่นก็จะเอิ้นบ่คือกัน อันนี้สิเป็นตัวแม่ตัวไข่พี่น้องเนาะมันสิก้นบ่แดงพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าก้นแดงนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนี่เป็นตัวผู้เนาะ ถ้าว่าก้นแดงนี่สุดยอดเลยความเผ็ดพี่น้องนี่เป็นตัวแม่ มันจะมีไข่นำตัวแม่เนาะตัวนี้แบบตัวผู้แบบเผ็ดมากพี่น้อง แสบปากเลย แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้องเนาะค่อยๆแช่น้ำให้มัน ความอันนี้เพิ่นออกก่อนความเผ็ดเพิ่นออกก่อน บ่ฮู้ว่าได้จักตัวบ่ได้นับพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าได้จักตัวเนาะเดี๋ยวสิลองนับเบิ่งก่อน สี่ตัว เอ้ยออกไปออกไป ช่วงนี้สาวเวียก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไปทางนอกก็คือ สาวเวียถ่ายไปวิวก็บ่ขึ้นบ่หยังเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ท้อนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ค่อยไป เพราะว่านึงมาเขาไปเขาก็แบบมันเสียเงินเนาะพี่น้องเนาะ คือเงินเขาก็บ่ค่อยมีจังซี่นะ ก็เลยอยู่เรือนเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยมีหยังถ่ายเพราะช่วงนี้บ่ได้ค่อยออกไปสวนมันเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ในช่วงฤดูร้อนแรงพี่น้องเลยไปก็แบบบ่พอสิได้เฮ็ดพอปานใดเนาะมันแดดแรงพี่น้องเอ้ย ก็เลยโจะก่อนกับพ่อแม่ก็คาเวียกแน่พี่น้องถ้าให้สาวเวียไปผู้เดียวสาวเวียก็บ่กล้าเนาะเพราะว่าอยู่นาบ่มีไผเลย มีแต่ป่ามีแต่ดงพี่น้องเอ้ยเนาะย้านพี่น้อง เดี๋ยวสินับเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิกินจักโตนะพี่น้องเนาะ ห้าตัว หกเจ็ดแปด 10 12 14 15 16 17 18 19 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 43 โต กิน43โตพี่น้อง แต่ว่าขายในท้องตลาดนี่หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็แพงขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย จะขายนี่ แต่ว่าเฮากินเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องรวมทั้งเบิด43โตวพี่น้องว้ายตกแล้ว รวมทั้งเบิด43โตวแมงแคงเนื้อแมงเอียงข้างแม่นบ่พี่น้องบอกสาวแววเนี่ยว่าภาษากลางภาษากรุงเทพเพิ่นเอิ้นแมงเอียงพี่น้องภาษาอีสานอาจจะเอิ้นแมงเอียงข้างเอ้ยไม่ใช่ภาษาอีสานอาจจะเอิ้นแมงแคงคือกันเนาะพี่น้องเนาะคือบ้านสาวแววเลยเนาะ อาจจะผิดบ่หรือว่าผิดหรือจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ พี่น้องบอกแน่ เพราะว่าเห็นใน TikTok บ่หรืออิหยังอะ แมงแคง เอิ้นแมงเอียงข้างบ่ภาษากลางว่าซั่นเนาะสาวแววก็ บ่แน่ใจพี่น้องเนาะว่าแม่นหรือบ่เนาะก็เลยแบบถามพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เพิ่นเอิ้นคือกันกับเฮาบ่หรือว่าเอิ้นแมงเอียงข้างเนาะ แล้วก็แช่น้ำก่อน อันนี้ก็ยังอยู่นะพี่น้องเนาะก็ ยังบ่หลายปานใด แบ่งไว้กินมื้อใหม่นำถือว่ามื้อนี้ถือว่าได้หลายพี่น้องเนาะ ได้หลายอยู่มื้อนี้มื้อที่สองของพ่อเพิ่นไปหาแมงแคงแต่ก็ได้ห้อยแผลจากแมงแคงไปหนึ่งแผลพี่น้องเอ้ยแผลใหญ่เติบมันบ่แม่นว่าเป็นรอยบาด แต่ว่ามันเป็นแบบ มันโพงพี่น้องแบบคล้ายคือไฟไหม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ รุนแรงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฤทธิ์ของแมงแคงนี่รุนแรงขนาดเนาะ มันถูกเนื้อเฮานี่นะมันคือไฟไหม้เลยพี่น้องมันดำแดงๆหมาดๆเนาะแบบคล้ายคือไฟไหม้เลยพี่น้องเอ้ย คือเฮากินอีหยังก็แบบสาวแววสองมื้อยังบ่เซาพี่น้องเอ้ยอยู่ในปากสาวแววนี่นะ กินแล้วแบบ สาวแววคิดว่าเพิ่นบ่เผ็ดหั้นนะพี่น้อง ตอนแรกก็ลิ้นแตะเบิ่งแล้วเนาะเออบ่เผ็ดว่ะก็เลย มัมกันเลยพี่น้องเอ้ยมัมไปครึ่งนึงเพิ่นว่าเผ็ดอยู่ในปากโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาออกก็ ยังเผ็ดคือเก่า แบบน้ำตาคลอเลยพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหลเลยเผ็ดขนาดเลย แบบกินเพิ่นนี่ผู้ใดเคยกินอาจจะฮู้นะพี่น้องผู้ใดกินเนาะบางคนอาจจะบ่เคยก็สิ เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องแบบความเผ็ดของเพิ่นนี่ขึ้นดังขึ้นหัวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาเอาออกแล้วนี่ก็บ่อยากทันพี่น้องเอ้ยมันหมาดไหม้เข้ากับบอนเลย พี่น้อง แล้วก็สิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังพี่น้องเนาะคือ คนที่กินแมงแคงเนาะอยู่แถวหมู่บ้านสาวแววนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ เพิ่นว่า แล้วสาเหตุที่เราเป็นเนาะเป็นโรคบ่แม่นเป็นโรคหรือเป็นอิหยังอะไรแล้วเราก็เสียชีวิตเนาะสาเหตุที่เราเป็นตอนแรกๆนะคือเรากินแมงแคงนี่แหละพี่น้อง กินแมงแคงแหละมันเผ็ดคือสาวแววว่าแหละเผ็ดแหละ ມັນອັກເສບທາງໃນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນບໍ່ເຊົາ ມັນອັກເສບ ມັນເປື່ອຍບໍ່ ຫຼືມັນແບບວ່າເປັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ເປັນໄປເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ເຊົາຫັ້ນນະ ລາວເປັນຕອນນັ້ນນະ. ຈັ່ງວ່າລາວກິນແມງແຄງເລີ່ມຕົ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລາວກໍປົວບໍ່ເຊົາ ລາວກໍເສຍຊີວິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວວຽວກໍຄືເປັນຕາຢ້ານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນແລກສາວວຽວບໍ່ຮູ້ວ່າລາວເສຍຊີວິດຍ້ອນຫຍັງ. ມື້ວານນີ້ສາວວຽວກິນເນາະ ສາວວຽວກິນແລ້ວມັນເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍສາວວຽວວ່າ ນັ້ນວ່າ ນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເພິ່ນເສຍຊີວິດພວກຫັ້ນກໍເພິ່ນເປັນຍ້ອນແມງແຄງນີ້ແຫຼະວ່າ ເປັນປາກເປື່ອຍແລ້ວກໍບໍ່ເຊົາເລີຍວ່າ ແລ້ວກໍເສຍຊີວິດ. ສາວວຽວລະບໍ່ກ້າກິນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຊິມາຂົ້ວເອົາເນາະ. ໝໍ້ກະທະກໍແບບວ່າສູ້ຊີວິດແຮງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນະ ແມ່ນວ່າມັນຖູບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຈົນບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ເປັນຊິວ່າເນາະ ສູ້ຊີວິດແຮງ. ເຮົາຊິບໍ່ເອົາປີກອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຈະນົວເຂົ້າກັນເລີຍ. ອີ່ມຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ? 40 ປາຍໂຕຄືນ້ອຍແທ້ເນາະ. ດຽວປຸງເກືອແປ້ງນົວແລ້ວກໍຊິໄປຂົ້ວກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳເພິ່ນອອກມາ ນ້ຳມັນເຜັດເພິ່ນອອກມາຈະເປັນສີເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມນ້ຳເຜັດຂອງເພິ່ນອາດຈະເປັນສີເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່. ນ້ຳຈະເປັນສີເຫຼືອງ ເພາະວ່າຄວາມເຜັດຂອງເພິ່ນສຸດໆເລີຍ. ສາວວຽວຊິເອົາອອກກ່ອນ ແບບເຜັດແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄວາມເຜັດທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ປາກເຮົາໝາດນະພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດຂົ້ວໃນຄວາມເຜັດ ນ້ຳເຜັດເພິ່ນອອກມານີ້ສຸດຍອດເລີຍ. ເຂົ້າປາກເຮົານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍແຮງໆ ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຖືວ່າເປັນພິດເປັນໄພແຮງ. ແຕ່ວ່າມັນນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າໄດ້ຈັກ 200-300 ໂຕນີ້ຄືເຮັດຫຼາຍເມນູໂອເຄ. ອັນນີ້ໄດ້ແຕ່ຂົ້ວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຂົ້ວຈັກຊິ ຄວາມເຜັດເພິ່ນນີ້ຊິຍັງຫຼາຍຫຼືໜ້ອຍສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນຂົ້ວນີ້. ດຽວເອົານ້ຳມັນມາໃສ່ກ່ອນ. ລົມແບບສຸດໆເລີຍ ລົມແຮງຂະໜາດເລີຍ. ອອກມີຫູພີ່ນ້ອງ ອອກຍາກບາດນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້. ອ້າຍ ໄໝ້ແລ້ວ ໄໝ້ແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ. ເກືອບບໍ່ໄດ້ກິນ ເກືອບບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ. ດຽວຈະມາ ชิมดูว่ามันอร่อยไหม โอเคพี่น้องได้แล้วได้แล้วเนาะ นี่พี่น้องเดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะ สาเวียสิบ่เอาตัวก้นแดงเด้อพี่น้องเด้อสาเวียยันเผ็ดสาเวียยังบ่เซาเลยปากสาเวียนะ คิดย่านอยู่พี่น้อง หาเลือกตัวก้นขาวๆ ตัวแม่อ้วนๆ นี่พี่น้อง ตัวแม่ตัวนี้เนาะ แซ่บหอมพี่น้องมัน ความเผ็ดก็สิบ่มีนะพี่น้องมันก็สิได้กลิ่นหอมซื่อๆแต่ว่าบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อะไร เคี่ยวให้แหลกเด้อพี่น้องเด้อ ก้างเพิ่นสิปักคอแบบว่ากาบเพิ่นนะพี่น้อง ตัวก้นแดงๆสินะพี่น้องถ้าว่ามัน อยู่ใน ดิบๆสดๆเนี่ยโอ้บ่ไหวเลยกินบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาดไผก็ยังย้านไผก็ยังยอมพี่น้อง มาแรงมากเดี๋ยวสิไปเอาเกลือใส่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันเผ็ดเอ้ยมันจางพี่น้องเลยเนาะ
กินข้าว
พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดผ้าขาวแล้วสบายดีสวัสดีเทื่อนึงเด้อพี่น้องเนาะ
สบายดี
เป็น
ได้ยังกินข้าวเช้ามา
วันนี้ผัดหมูพี่น้องเนาะผัดหมูใส่ผัก แล้วก็ เมนูเด็ดคือ
แมงแคง
แมงแคงขัวแมงแคงเนาะพี่น้องเนาะขัวแมงแคงแล้วนี่จะเป็นข้าวเชื่อเอาใส่น้ำพร้อมพี่น้องเพื่อมากินแต่ว่าสดๆเนาะ
ครั้งแรกของปีเลยนี่
เป็นครั้งแรกของปี
ได้กินแมงแคงนี่
นี่เอา
มันอึด
มาใส่น้ำเบิ่งบ่ฮู้ว่าปากไผสิมาก่อนกัน ว่านี่ก็
จักไผสิโดนบ่
นี่เป็นไข่มดแดงพี่น้องซื้อน้ำเพิ่น10,000แบ่งกันคนละครึ่งกับพ่อกับแม่ว่านี่เนาะพอดีสามีบ่ได้กินพี่น้องเลยเนาะพอมีแล้วกินแล้วก็เลยบ่ได้กิน ไข่มดแดง
ลองกินลองเบิ่งเลย
ผู้เพิ่นไปหาบ่ได้มากินน้ำพี่น้องเพิ่นไปงานบุญ
เด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย กินแมงแคงเนาะ
มารอกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
แม่แซ่บบ่เนาะ
พอสามีผู้เพิ่นไปหาเพิ่นบ่ได้มากินน้ำตอนนี้เพิ่นยังไปงานบุญอยู่พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกของปี มันอึดแล้วกูมื้อ
จะกินไม่แข้งนะเพราะไม่แข้งข้อเนาะไอ้ไม่แข้งจิก
บ่มีแมงแคงกินบ่กะ คันถ้าบ่ขัวมันสิหอมนะ
มันหอมอยู่แต่มันบ่มีกลิ่นเลยนะ บ่ปานใด
ถ้ามันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกแล้ว
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บความเผ็ดหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยปากมาก
เฮ็ดหลายก็ปากเปื่อยแล้ว เห็นบ่มันเหี่ย
พอสาวแวเพิ่นได้บาทอยู่ มันเคยจับตามเพิ่น มันก็กิน ลองกินตัวนี้ก่อนพี่น้อง
กินก็แซ่บแล้ว
แซ่บแต่ว่าเผ็ดยอมจะแบบเวลาปากหมาด
เนี่ยยังเผ็ดอยู่
ปากยังบ่เซาหมาดอยู่กินหยังกับผู้รสชาติ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเขาขายตัวเท่าใดเนาะ
ปีก่อนนั่นเขาจะขายตัวละพัน
นี่ยันตัวละ2,000นะไปปีนี้แค่กับตัว1,500ค่ะ
มันหายากแล้ว มันค่อยมี
มือเหลืองหมดแล้วมือ
มันทั้งกิ๊กให้มันมีเลยบ่ใส่ถ้วยใส่จานมันเกะกะก็สูงเฮา เอาบ่ใส่ถ้วยบ่ใส่จานมันเกะกะ ไข่มดแดงยังบ่มีเลยปี
เครื่องมือแดงอะบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ลิ้นแตะเบิ่งก่อนทดสอบก่อน กินได้ เมื่อวานนี้พ่อว่าจ้าไปจุดน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย เผ็ด มันจะว่าโอ้ยยอมยอมเพิ่นว่า จนยอมแหละ ตอนบ่เผ็ดก็แบบพอดีของ
แช่ดุนอยู่บ่
โดนเติบอยู่หากว่ามันอยู่ในผมมันก็บ่เบิดแล้ว คำว่าบ่เผ็ดกับบ่แซ่บอีกคำว่าเผ็ดหลายก็บ่แซ่บอีก
ต้องเผ็ดเผ็ดแต่นี่บ่กิน แค่ซื้อกับป้าต้องกินมัน
กินฟุ้งแล้วเนาะ
กินแฮะกินบ่ได้ กินมันก็กินบ่ได้
แซ่บแต่ว่าแบบว่า ตัวกินดิบเลยพี่น้องแบบบ่ขัวบ่หยังนะความหอมก็สิเนี่ยอยู่นี่มันก็อยู่นี่
ลองมึงตัวใหม่แล้ว ไม่กินบ่แห้งก็ได้ ต้องสิกินบ่ได้แท้
ได้ดอกมั้ง แม่
เผ็ด
ทำเรื่องสารภาพความผิด
กินหยัง
เรื่องสารภาพความผิด เรื่องสารภาพแม่เนาะพี่น้องเนาะ มีความผิดมานี่
กินหยังเฮ้ยคือ
อยากจะให้เขา เอาอันนั้น เอาเห็นมันแข้งเฮีย
หนูไปเบิดบ่
บอมันผินไป
ได้จักตัวไปจักตัว
ผินไปตัวหนึ่ง ผินไปตัวหนึ่ง
หาคุมอึดติ ไปก็ไปแล้ว
โอ้ยบาดตาโทษบาด เป็นผู้หาเมื่อยเข้าประเทศเป็นก็เด็ดเฮีย
ไปแล้วก็หาไม้
มันบินไปพี่น้องเนาะเปิดของบินปื้อไปเลย
รถเขามายังโรงเรียน
ไป หลังจากนั้นเพิ่นที่
รถเขาบ้านหน้าเอางี้บ่
ยำมัน เนาะ กินตัวใดเพิ่นไข่นะมันๆเพียงเสียงยำตึบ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 
อึดได้บ้านเฮานี่บ่ได้มีได้
ช่วงนี้อีหยังก็อึดพี่น้องเอ้ยนับมื้อนับอึด แต่ก่อนของป่าของดงนี่ บ่อยากสิว่า
แต่ก่อนโอ้ยแมงแคงกาต้นเดียวก็เป็นโขก
มีหลาย
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
ครับบ่ตะกี้บ่ได้มีคนขายคนซื้ออีกพี่น้องเอ้ย
ต้นละโตก็ยังยากเลยคุณ
นี่อยู่ข้างเฮือนสาวแววนี่น้องนี่พี่น้องหน้าเพิ่นนี่ มันแข้งขาวอันมันแข้งยิกอย่างพี่น้องต้นยิกนะ เดียวคนต้นอยู่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ มีแต่คนเอาไปกินซื่อๆไม่เอาไปขาย แต่พอมีคนซื้อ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 นี่มันก็เบิดเขาเบิดเขา แม่งก็บ่มี
มีของก็อึด คนก็ซื้อกิน แต่กี้มันบ่อึดขายก็หานะ
น้ำตาลยังบ่อยากมีแล้วไปเนาะ
บ่มีสิ
ปีเก้านี่บ่อยากคิดว่าเสียงไม่จักกะจัน ตะกี้จะก่อน
เดือน3เดือน4มากก็กินเนาะ
เอาง่ายๆเนาะ เพื่อนสามีจากที่บ่เคยซื้อนะอยู่นะกินก็ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ตะกี้เนาะเงินบ่มีก็แม่นแต่ก็
ซื้อข้อมันบ่มีติ
นะอยู่นะกินก็
มันอึด
เอาหาได้เนาะตะกินแต่นี่ปัญหาบ่ได้จำเป็นต้องซื้อพี่น้องเอ้ย
กูมื้อนี่
ไข่มดแดงพี่น้อง ไปหาบ่มี เพิ่นไปหาที่ผู้ไก่ผู้พี่น้องแถวป่าอ้อยพุ่น เพิ่นมาขายให้
เพิ่นยังบ่ได้
ไปเลยซื้อเพิ่น
ไปหาก็ยังบ่ได้เมื่อวานเพิ่นไป
มือได้มือบ่นะเพื่อสิเห็นทางหนึง
แต่เก่าบ่เคยซื้อไอ้ไข่มันแดง เป็นพวกน่ากินเนี่ยบ่ค่อยซื้อหาเอาแต่เดี๋ยวนี้ยอมแล้วมันอึด
ใน อุดแห้ง เย้10,000ก็น้อยเดียว อยู่ตลาดแห้งแพงกว่านี้ได้
แต่ไข่ปลาไม่ทันนะ
อยู่ตลาดแห้งแพงกว่านี้ได้ ซ้ำนี่แหละ10,000นี่ บ่ได้20,000นี่แหละ เพราะว่าอาหารชั้นสูงพี่น้องแพง นี่แม่ เอาเพชรได้ตัวนึง คนขาว
เอา
แต่คนแดงนี่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย พี่ได้แต่คนขาวแต่ท้องเพิ่นแดงเพชรแห้ง
มันไม่ มันไม่ขึ้น
ไข่ได้นะช่วงนี้เพิ่นท่านได้ไข่ออกพี่น้องเพิ่นยังอยู่ในท้องเพิ่นอยู่ไข่เพิ่น แต่ว่าเพิ่นไข่แล้วมันจะมีตัวขาวๆลูกเพิ่นพร้อมพี่น้องเลยแซ่บตัวนะมัน
ใช่ปะ
กินหน่อยนึง กินเพิ่นน่ะตำใส่เจียวพริกก็ยังได้พี่น้องไอ้ค่ะเพิ่นนะ แต่ว่าข้าที่เพิ่นถอดคาบนะความว่ากินเพิ่นแห้งอ่ะ
หอมคือแจ่วอันแมงดาสิ
หอมคือเจียวแมงดานี่ จับมากินเพิ่นก็มีแห้งนะพี่น้องเอ้ย หอมคือเจียวแมงดาไปตำใส่เจียวพริกค่ะเพิ่นก็ ยังเป็นประโยชน์เลย ตะกี้แม่เพิ่นหับซื้อข้ามีแข้งนะบ่ตอนนั้น
นี่ดิ ไหน
แม่บ่เป็นน้ำเพชรเพิ่นบ่นี่
ยิบออก
บ่แม่นบ่
ยิบออก มันเผ็ดปากเปื่อย
ยังบ่เช้าอยู่ อยู่ไหนเนี่ย นี่แม่นอะไรไหม
ไม่ยิบออกแล้ว
แม่นอะไร เป็นผงน้ำพี่น้อง เอาง่ายคือง่ายมันเพิ่นเปลี่ยนออกมาเห็นเนาะ แม่นรีบ่ เสียน้ำก่อน กินบ่ได้
ต้องใส่หูดัง ต้องใส่หูดังดม
ถ้าเผ็ดเลยก็กินบ่ไหว
ดมกิน โอ้สิเผ็ด บ่กินได้
นี่แหละทำบ่ขวนะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินเผ็ดยังไม่ได้มายิ้มมาหัวใช่ไหม บอกว่าวายวาย
มันจะหายอ่ะ
ให้น้ำตาพูดละ แบบพ่ออยากยานะพ่ออยากกินมันแค่เลยนะ เวลากินตัวมันเผ็ดนะ
บละคือเก่า
ห่อนแห้งเลย แดดแห้งอะไรพวกนะ ไม่ได้ไปกวนมันช่วงนี้พี่น้องเลย
เยอะมาก
มันแดด
หรือว่า
ว่าจะหอดบุญสงกรานต์แล้วพี่น้องเลย ตัวว่ายหน่อยเนาะ ว่ายอย่างนี้แบบ
ยังอีกเดือนเดียวเฮ็ดหน้า
สิหอดย่ามเพนได้เลยพี่น้องเอ้ยสิหอดเจ็บหลังเจ็บเอวได้บาดนี้ กินไข่มัน เราเห็นหน้าแช่งทำไมพันเกียร์เดินได้ไหม
เดือนหา
เดี๋ยวก็ลงหน้าอีกเลย
เดือนหาเดือนหกนะ
แต่บ่พักเลย แต่ว่าหน้าที่ ยาวพอสมควรนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นี่แม่น พากันได้กินข้าวกับขัวแมงแคงกับแมงแคงจ้ำเจียวแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าแซ่บพี่น้องเลยว่า เป็นอาหารพิเศษแซ่บกว่าซี้นงัวอีกพี่น้อง เพราะมันหายากเด้พี่น้อง
ของหายาก
แซ่บหลายพี่น้องเนาะ แต่ว่ากินตัวเผ็ดนี่ก็บ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยปากหมัดพอดีลิ้นบ่รับรสชาติเลยพี่น้องเอ้ย
จักจางจะเข้มเลยติ
บ่จักเลย จะจางจะเข้มหมูเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากว่าเป็นกำลังให้ใจให้สาวแววนี่เด้อเนาะสาวแววก็สิได้ขอตัวลาแล้วพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากมาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านหลายๆเด้อเนาะที่ฮักแพงในเอ็นดูสาวแววเนาะ จังใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเนาะแต่ละคนเนาะ จังใดก็อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สีวัสด
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะบ๊ายบาย
ี